ครับกับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุกูสุคนนะครับ ผมพอกับบ่าวนอนนา ชาแนล นะครับเนาะมื้อนี้กะ มาแพ็คของนะครับแพ็คของอยู่โกดังนะครับ พี่น้อง กะทาง ทีมงานเพิ่นก็เตรียมแห่บุญบั้งไฟแสงทองฟินแลนด์กันอยู่ บ้านใหญ่เนาะครับเนาะตอนนี้บ่าวนอนนาก็แพ็คของ เสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวก็สิตามไปสมทบไอ้ทีมงานเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศหม่องเตรียมงานกับพี่น้องบ่ ได้เป็นซอยเพิ่นเลย ค่าแต่แพ็คของค่าแต่ส่งของเนาะพี่น้องเนาะ กะนี่พี่น้องทางด้านหลังกับศาลาทีมบ่าวผู้ไทยเพิ่นก็มาพักนี่แหละครับ พักอยู่นี่แล้วก็นี่เตรียมของไลฟ์สดเพิ่นก็เตรียมอยู่นี่แหละครับพี่น้อง กะตอนนี้เดี๋ยวเบิ่งความเรียบร้อยแล้วแพ็คของเรียบร้อยกะบ่าวนอนนาก็สิไปสมทบอยู่ บ้านใหญ่นะครับเนาะบ้านใหญ่ ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับผม บรรยากาศมื้อนี้ก็ โอเคครับถือว่าโอเคอยู่นี่ มี ขี้ฟ้า แล้วก็บ่แดดเนาะครับเนาะ อย่าเพึ่งตกเด้อฝนเด้อขอให้ งาน ราบรื่นก่อนเนาะครับเนาะจังตกครับพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเบิ่งความสวยความงามนำกันเนาะครับพี่น้อง
รถมาบ่ได้ย่างเลย รถห่างๆเลย
มันบอกแขวเฮือหลองลำครับ
ฮะ
ลำครับบอกแขว
เขียวสิ
โอ้
ไม่ได้บอกว่า คนมีฟันนั่นนี่คนมีฟัน คนมีฟันนั่นนี่ยาย
บรรยากาศพี่น้องก็กำลังเตรียม อันนี้นะกำลังเตรียม ตัวแฮเนาะครับเนาะกำลังเตรียมตัวแฮตอนนี้ทีมงานก็ถ่าเวลานะครับเนาะกองยาวก็กำลังมา คือคักมากครับพี่น้องตอนนี้ คือคักมากเลยครับบรรยากาศตอนนี้ อันนี้ แดดคักครับพี่น้องแดดคักตอนนี้ รถเอกอะกำลังสิออกมานะครับเนาะ เดี๋ยวกะเบิ่งบรรยากาศการแห่นะครับพี่น้อง บรรยากาศป่าตากแดดด้วยครับผม <laughs> โอ้หมูแดดเดียวบนป่าแดดเดียว นั่นๆเพิ่นหนีมาแล้วนะเพิ่นขึ้นมาให้แล้วนะ บ่แดดดอก เพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่นขึ้นมาแล้ว โอ้เบิ่งพี่น้องแต่งตัว
มีตะลุย มีตะลุยมัน
โทรศัพท์บ่ครับผมโทรศัพท์บ่ ฮะ
ก็เอาผู้ชายแพ้
อ่ะหนึ่งสอง โอเคครับหนึ่ง
ยิ้ม
หนึ่งสองสาม โอเค
ให้เอาผู้ให้
โอเค
นี่มามึงนี่
เอา อ่ะ
โอ้ขอบคุณนะคะ
หนึ่งสอง โอเค
เอาเตยขึ้นนาบูเดี๋ยวเตยได้บ่เอา
ได้
ใหญ่กัน
เสื้อหลบไปยังไง
ต้องยิ้มแล้วเนาะ
เอาโอ้ยเอา
โอ้ย
ทำบุญทำทานเด้อวันพระมื้อนี้
โอ
หนึ่งส้องสาม
ยปีละครั้งไงไทยน้ำแน่
โอเคครับได้แล้ว
อยู่บ้าน4 ปีแล้วบ่เคยไทยเลย นี่ คือ บ้านเฮาบ้าน ผู้ใดอยู่ทางหน้า ฮะเฮาอยู่ทางไหนเฮาอยู่หลังรถนี่บอก
สวัสดีจ้า
ใจสูงก็ดีนะคะ เขาบอกไม่หรอไม่เป็นไร
มาแล้ว มาแล้วครับพี่น้อง กะขบวนรถแห่เนาะครับเนาะตอนนี้ นี่พาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เดี๋ยวลูกสาวข่อย มีโฮมมาเนาะบ้านนี้ไอ้รถเอ ตอนนี้กำลังตั้งขบวนนะครับพี่น้อง ตั้งขบวนถ้าเบิ่ง รถเอมี มีโฮมมาเนาะ โอ้มีโฮมอยู่มีโฮมอยู่ โอ้ย มีโฮมอยู่มีโฮมอยู่ โอเคโอเค โฮมอยู่โฮมอยู่ลูกสาว เนี่ยพี่น้องรถเอ รถเอนะโอ้ อลังการ สวยสวยงามครับรถเอเฮา ตอนนี้กำลังตั้งขบวน มีหม่องให้นั่งบ่ครับที่ด่าหน่อยสองคน โฮมอยู่เนาะ อ๋อโอเคโอเค เออพอดีในโฮม เดี๋ยว ห้วยไผล่ะ ไปใส่ละนั่น ไปใส่ละ กำลังตั้งขบวนนะพี่น้องตอนนี้ กำลังเสร็จขบวนแล้วตอนนี้นางรำเอา โอ้ขบวนพี่น้อง สวยสวยสวย สวยเลยครับพี่น้อง ขบวนสวยครับ บรรยากาศขบวนแสงทองฟินแลนด์นะครับผม สุดยอดมาก สำหรับขบวนเอเนาะ บรรยากาศเตรียมตัว ใครอยู่ เด็กหน่อยอยู่โฮมอยู่ เด็กหน่อยอยู่โฮมอยู่หม่องรถเอวะ เออ สิเบิ่งดอก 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 สิเบิ่งดอก
เอาเข้าไปขึ้นรถลูกพ่อ
มา มาแล้วมึงมา มานี่
เอาเข้าขึ้นรถเลย
เออ มันมีโฮมอยู่
ไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถเร็วๆ